เบาๆสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยผมวันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 23 นะครับธันวาคม 68 นะครับเนาะนะครับเสียงแจ้วมาแล้วสำหรับ แนวทางฮานอยสถิติผมนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่านะครับผมเนาะสวัสดีสมาชิกทุกคนด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจผู้โชคดีกับพัฒนาดูในสมาชิกสำหรับพัฒนานี่ฝั่งนี้ก็มาที่ 95 นะครับสำหรับพัฒนานะ5995 ก็ถือว่าเดินดีสำหรับส่วนแนวทางก็ตามต่อในรอบวันพุธสลับพัฒนาในมาชิก รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยผมลงคลิปเลยนะสำหรับสูตรฝั่งนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมเนาะนะครับไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้นะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณที่มาชิกไปด้วยกันและกันที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจเนาะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลฮานอยกันเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับฝั่งนี้เป็นทางฮานอยสถิติผมได้มาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือนต้องอ่านทุกครั้งเนาะนะครับผม มาดูสรุปผลเมื่อวานเลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานในมาชิกนะครับผมซึ่งเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมนะเป็นแนวทางฮานอยสถิติผมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะ สรุปผลก่อนเนาะ สำหรับเมื่อวานนะครับผมเนาะนะครับ เด่น4กับ3 3กับ4นะในตัวเด่นเมื่อวานนะครับผมเทียบเคียง4น้อยคือเก่านะครับผมเนาะมีน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะนะครับ น้อยกิจเนาะ พิเศษนะ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP เทียบเคียง4น้อยเนาะนะครับผม น้อยกิจเมื่อวาน27588นะ88น้อยกิจเนาะนะครับแล้วก็พิเศษ73831นะ73831แล้วก็ปกติ49695เนาะ496นะ95แล้วก็VP 04835นะ04835นะสำหรับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนี่มาเช็คสำหรับฝั่งนี้เนาะ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน่วยไหนมามั่งไม่มามั่งเมื่อวาน ก็คัดแล้วนะครับผมเนาะนะครับมาดูสรุปผลเลยในมาชิกนะครับผมกระชาตินะครับกระชาตินี่98166 98166นะครับ4กับ3ไม่ลงกระชาติในมาชิกนะครับผมแล้วนอยกิจอ่ะ27588นะครับเฉพาะกิจ275นะ88 4กับ3ไม่ลงอีกนะครับผมโอ้โหนะครับผมแล้วน้องมาพิเศษอ่ะ พิเศษนะ27588ไม่ลงพิเศษ73831 73831พิเศษมา38นะ โอ้โหนี่438เนาะ พิเศษนะแล้วก็31 3ถือว่าเด้งเลยในสมาชิกนะครับเนาะแต่31ไปเข้าตารางอ่ะเข้าตาราง31เนาะ นะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ไม่เข้านะสมาชิกอันนี้38เนาะ เสียดายมากเลยในมาชิกนะ3857จับชุดนี้ก็จะมา738เลยเนาะเมื่อวานนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแต่จับไม่เหมือนกันเนาะนะครับมาขีดเขียวก่อนนะ ขีดเขียวก่อนเด้อนะครับผม นะครับ แล้วก็31ตารางนะ31ตารางเมื่อวานเนาะ แล้วก็มาปกตินะครับปกตินี่นะครับ49695นะ49695โอ้โห4ไปอยู่สลักร้อยเลยนะครับอันนี้94นะอันนี้496โอ้โหไม่ลงเนาะหลักร้อยเนาะนะครับแล้วก็95ไม่มีอันนั้น94เนาะ เอา นะครับ VP นะครับ04835นะครับ048โอ้โหไปไม่ถึงอีกนะ4ลงนะ จะไปไม่ถึง8แล้วก็35 35 37 38 39อันนั้นก็ไม่มีนะไม่ใช่นะครับอ่ะเด้งนะในตัวเด่นนะครับในรอบ VP วิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับ นะนี่เลยนะมาชิเบิ้ล66เนาะแต่ไปกาชาติสลับในทางเบิ้ลก็สรุปเมื่อวานนะครับสลับสูตรฝั่งนี้มาที่38นะตรงในพิเศษเลยนะครับผมแล้วก็ตารางก็มาที่31พิเศษเด้งด้วยนะครับผมเนาะนะครับ VP ก็ เด่น4กับ3เมื่อวานนะก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานเนาะแล้วก็ ดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีกับลาพนาด้วยสำหรับเมื่อวานเนาะ5995ก็ทำเต็มที่ทุกๆแนวทางนั่นแหละนะครับผมวันนี้ตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมนะมาชิกประจำวัน อังคารนะครับวันนี้วันอังคารที่23เนาะนะครับสำหรับวันนี้เมื่อวานวันที่22นะครับผม ฮานอยไปเบิ้ลกาชาติเฉยเลยเมื่อวานนะนอกนั้นไม่เบิ้ลเลยนะครับอ่ะนะครับตามกันต่อเนาะนะครับไปสู่เป็นทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ฮานอยสถิติผมนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะครับผม ฮานอยสถิติเนาะวันที่ 23/12/68 นะครับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่านะครับผมเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในทางสถิติวันนี้นะ มาดูในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผมเนาะ เด่นนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ3กับ7นะครับผมเด่น3กับ7นะวันนี้นะครับผม สำหรับในทางสถิติผมเนาะนะครับตรงใจไม่ตรงใจแคปเลยนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับผมเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวเด่นละ3ชุดเหมือนเดิมเนาะนะครับ32นะ 34นะ35นะเด่น3แล้วก็เด่น7อ่ะ79 70 71นะครับเด่น7เบิ้ลนะ33 77สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับผมยังไว้ใจไม่ได้เนาะสำหรับแนวทางเบิ้ลในมาเชนะครับผมเดี๋ยวมาเน้นในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับ นะครับมาดูในตัวเน้นในมาเช มาดูในตัวเน้นเนาะนะครับเด่น3นะนะครับ32 34 35เด่นและ3ชุดคือเข้าสำหรับชุดจับคู่เด่นเนาะผมเน้น3 4 4 3นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยนะมาชินะครับบางทีต้องระวังในตัวรองแล้วเด่น7อ่ะนะครับ7 9 7 0 7 1นะครับผมเน้นนะครับสำหรับเด่น7นะครับผม7117นะทุกๆตัวเลขถือว่าคาดหมดให้มาเช็คนะครับตรงใจหรือเปล่าช่วงนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะ6กับ9นะครับนะครับ เบิ้ลก็3377นะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับยังไว้ใจไม่ได้นะเบิ้ลนะมาเช็คแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะนะครับ2 7 9นะแล้วก็7 3 4นะแล้วก็5 7 1นะสำหรับที่3นั่นก็3ชุดคือเก่านะครับแต่ฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนี่มาเช็คฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะ มาดูเด่นตารางนะครับนะครับ มาดูเด่นตารางนะครับผม วันนี้มีเสียงเข้าไถนาด้วยเนี่ยไม่ใช่ เสียงรถไถเข้าไถนานะ เด่นตารางก็ถือว่าเด่นดีอยู่นะครับสำหรับเด่นตารางเนาะ มาดูเด่นตารางนะครับผม เด่นตารางนะครับ วันนี้นะครับนี่นะครับ3นะครับ มี4นะครับมี2แล้วก็มี9มี7นะสำหรับเด่นตารางนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยสถิติผมประจำวัน อังคารที่23นะครับวันนี้นะครับธันวาคม68นะถือว่าคาดแล้วนะครับสำหรับสูตรในทางนี้มาชี้ที่ชอบแคปไว้จดไว้เนาะนะครับผม3773นะบางทีเข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนี่แหละสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ32 34 35นะเป็น7ก็79 70 71ผมเน้น34กับ71นะบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับสำหรับชุดนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยถ้ามีกำลังเบิ้ลก็3377นะสำหรับในทางเบิ้ลนะแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัว3ตัวเด่นก็มี2 7 9 7 3 4แล้วก็5 7 1นะครับอันนี้คือตารางนะตารางมี4มี3มี2มี9มี7สำหรับเด่นตารางนะครับชอบตารางครับตารางชอบจับคู่เด่นแคปจับคู่เด่นชอบสามนั่งแคปสามนั่งวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆสลับฮิมาชิทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสลับวันนี้ขอให้สู่เดือนดีนะขอให้มา2ที่นั่ง3นั่งสำหรับวันนี้ก็คาดแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากฮิมาชิขอบคุณทุกการติดตามจากฮิมาชิที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันในมาชิไปสู่เป็นทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับเราพัฒนาถือว่าเดินดีเหมือนกันนะครับก็ตามต่อในรอบวันพุธสำหรับ ลาวพัฒนานะครับผมหวังว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับแนวทางทุกๆแนวทางเนี่ยนะครับคงจะเดินดีสำหรับแนวทางผมในมาชิกรัฐบาลไทยผมลงคลิปแล้วนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะมาชิกไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ